อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ต่อกันเลย
ตอนที่ 2426 เศษซากเมือง พลังของไนท์วินนั้นแข็งแกร่งและมันก็เหนือกว่าหานเซินมาก ถ้าแม้แต่ไนท์วินยังไม่สามารถเปิดประตูเมืองดูก๊อตได้ อย่างนั้นแล้วหานเซินก็ไม่สามารถเปิดประตูได้เช่นกัน แถมในตอนนี้คุณหญิงมิลเลอร์จะถูกลดระดับลงมาสู่ระดับราชัน ดังนั้นดูไร้หนทางที่พวกเขาจะเปิดประตูนี้ได้ ไนท์วินฟันดาบออกไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป้าหมายไม่ใช่ประตูเมือง เขาหันความสนใจไปที่หินที่อยู่รอบๆแทน โดยหวังจะขุดเอาทั้งหอคอยออกมา หานเซินและคุณหญิงมิลเลอร์ก้าวถอยออกไปและมองดูอยู่ห่างๆ เนื่องจากเปิดประตูไม่ได้ พวกเขาก็ไม่มีหนทางอื่นอีก แผนของไนท์วินนั้นเป็นความพยายามดิ้นรนสุดท้าย โซ่สสารของไนท์วินฟาดใส่หินดำจนแตกกระจายออกไป และส่วนต่างๆของหอคอยก็เผยออกมาให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ หานเซินไม่รู้ว่าหอคอยมีทั้งหมดกี่ชั้นกันแน่ และนั่นเป็นเพราะจริงๆแล้วหอคอยนั้นขาดครึ่ง มันดูเหมือนกับว่าหอคอยถูกตัดด้วยดาบที่ใหญ่มหึมา หอคอยนั้นถูกตัดขาดอย่างหมดจด ตั้งแต่หัวจรดหางราวกับว่ามันถูกตัดขาดในดาบเดียว พวกเขาทั้งสามคนจ้องมองหอคอยที่ขาดครึ่งด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ถึงไนท์วินจะไม่ใช่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าที่เก่งกาจสุด แต่เขาก็ไม่ได้อ่อนแอแต่อย่างใด การโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของเขาทำได้เพียงแค่ทิ้งรอยขีดข่วนเล็กๆบนอิฐของหอคอย แม้แต่การตัดอิฐสักก้อนก็อยู่เหนือความสามารถของเขา อย่างนั้นแล้วมันจึงยากที่จะจินตนาการได้ว่าพลังแบบไหนกันที่สามารถตัดหอคอยนี้จนขาดครึ่งได้ เพียงแค่คิดเกี่ยวกับมันก็เป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวแล้ว ในตอนแรกหานเซินรู้สึกไม่มีหวังว่าที่จะเข้าไปในเมืองดูก๊อตจากด้านบน เพราะเมืองที่แข็งแรงแบบนั้นจะต้องมีใบเสมาหรือพลังแบบอย่างหอคอยป้องกันเอาไว้ นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะปีนข้ามกำแพงเข้าไปข้างในได้ แต่ตอนนี้เมื่อหอคอยถูกทำลาย พลังป้องกันของมันก็คงจะสูญหายไปเป็นเวลานานแล้ว นั่นหมายความว่าการจะเข้าไปข้างในเป็นอะไรที่ง่ายกว่าที่หานเซินจินตนาการเอาไว้ ครึ่งบนของหอคอยนั้นขาดหายไป ไนท์วินใช้ดาบฟันใส่หินหลายทิศทาง แต่เขาก็ไม่สามารถหา อีกครึ่งหนึ่งของหอคอยได้ ครึ่งล่างของหอคอยนั้นเต็มไปด้วยเศษหิน ด้วยเหตุนั้นไนท์วินจึงกวัดแกว่งดาบเพื่อขจัดเศษหินออกไป แต่มันไม่มีอะไรให้เห็นมากนัก ในครึ่งของหอคอยที่หลงเหลืออยู่ รูปปั้น รูปหนึ่งตั้งอยู่ที่หอคอย แต่รูปปั้นนั้นถูกตัดไปพร้อมกับครึ่งบนของหอคอย ส่วนที่เหลืออยู่ของรูปปั้นดูเหมือนจะอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ แต่พวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเดิมทีแล้วนั้นเป็นรูปปั้นแบบไหนกันแน่ เศษซากของอสูรหิน กระจัดกระจายอยู่ รอบๆรูปปั้น พวกมันเป็นเสี่ยงๆอยู่บนพื้น เมื่อดูจากพวกมันในตอนนี้แล้ว เห็นได้ชัดว่าครั้งหนึ่งพวกมันเคยยืนเป็นยามเฝ้าทั้งสองข้างของรูปปั้น ดูเหมือนว่าเคยมีการต่อสู้เกิดขึ้นที่นี่ แต่ทำไมพวกเราถึงไม่เห็นซากศพของสิ่งมีชีวิตไหนอยู่ที่นี่เลย หานเซินถามด้วยความสับสน บางทีพวกเราอาจจะเคยเจอมันแล้ว พวกเราเคยขุดแขนขาขึ้นมาจำได้ไหม แขนขาพวกนั้นเป็นอันตรายอย่างมาก แม้จะเป็นเพียงแค่แขนขา พวกมันก็ยังฆ่าคนงานของพวกเราได้หลายคน นั่นแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของคนที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ที่เกิดขึ้นที่นี่ นายวินพูด คุณหญิงมิลเลอร์ขมวดคิ้ว เธอมองไปที่เมืองดูก็อตและพูด ถ้านี่คือเมืองดูก็อตจริงๆ มันก็ต้องเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ Ancient God แม้แต่ทาง Extreme King ก็ยังเชื่อว่าเมืองดูก็อตเป็นเพียงแค่ตำนาน และไม่ใช่สถานที่ที่มีอยู่จริง Ancient God นั้นจะปกป้องที่นี่อย่างจริงจังมากๆ ถ้าสิ่งมีชีวิตอื่นมาโจมตีเมืองดูก็อตอย่างนั้นแล้ว Ancient God ก็ต้องตอบโต้อย่างแน่นอน แต่ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องราวไหนที่บอกว่า Ancient God เคยทำการต่อสู้ในระดับนี้มาก่อนเลย หลังจากหยุดไปชั่วครู่คุณหญิงมิลเลอร์ก็พูดต่อ จากที่พวกเราเห็นนี่จะต้องเป็นซากปรักหักพังสนามรบของเทพสปิริตที่เกิดขึ้นในยุคสมัยแรก แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ การต่อสู้ระดับนี้ก็ต้องเป็นที่ตกตะลึงทั้งจักรวาล มันไม่มีทางที่จะไม่มีใครรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ บางทีพวกเราอาจจะคิดมากเกินไป บางทีที่นี่อาจจะไม่ใช่ซากปรักหักพังที่เกิดจากการต่อสู้ของเทพเจ้าสปิริต นายวินพูด หานเซินคิดและพูด บางทีเมืองดูก็อตอาจจะมีอยู่จริง และมันเป็นสถานที่ต้องห้ามที่ถูกเก็บเป็นความลับ เฉพาะในหมู่ Ancient God แต่ ที่นี่ถูกทำลายตั้งแต่ยุคสมัยแรก บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่มีใครได้โอกาสได้เห็นเมืองดูก็อตมาก่อน บางทีแม้แต่ Ancient God เองก็ไม่รู้ว่าจะหามันได้จากที่ไหน นั่นก็ฟังดูเป็นไปได้ Ancient God และ Very High มักจะเก็บเรื่องภายในของตัวเองเอาไว้เป็นความลับ ทั้งสองเผ่าอยู่มาตั้งแต่ยุคสมัย Secret และพวกเขาก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งตั้งแต่เริ่มแรก แต่เมื่อก่อนพวกเขาถูกกดขี่โดยเผ่า Secret ซึ่งทำให้พวกเขาไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนอย่างทุกวันนี้ คุณหญิงมิลเลอร์พยักหน้าอย่างครุ่นคิด ถ้าเมืองดูก็อตอยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยเริ่มแรกจริงๆ นั่นหมายความว่าความลับของที่นี่อาจจะเกี่ยวข้องกับการกลายเป็นเทพเจ้าสปิริตอย่างที่ในตำนานกล่าวขานจริงๆใช่ไหม ไนท์วินฟังดูตื่นเต้นอย่างมาก หานเซินส่ายหน้า บางทีอาจจะไม่ การที่เมืองดูก็อตถูกทำลายแบบนี้มันหมายความว่า Ancient God ปกป้องมันเอาไว้ไม่สำเร็จ บางทีความลับที่ซ่อนอยู่ในเมืองดูก็อตนั้นคงจะถูกขโมยไปเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้มันก็อาจจะเหลือแค่เพียงเมืองว่างเปล่าเท่านั้น ไนท์วินเข้าใจในเรื่องนั้นแต่เขายังคงมีความหวังอยู่ เขาพูดขึ้นมา มันก็คงจะมีบางสิ่งอยู่ในเมืองนี้ ไม่อย่างนั้นทำไมเผ่าพันธุ์อื่นถึงได้พยายามหาทางมาที่เมืองแห่งนี้ล่ะ มันยากที่จะบอกได้ หานเซินพูดอย่างเบาๆ ในความจริงแล้วหานเซินเองก็คิดว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ภายในเมืองดูก็อตเช่นกัน แต่สิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่ความลับของการกลายเป็นเทพเจ้าสปิริตในตำนานที่กล่าวเอาไว้ บางทีบางอย่างที่น่ากลัวอาจจะรอดจากการต่อสู้ครั้งนี้ และกำลังรอผู้คนที่มาที่นี่ให้เข้าไปข้างใน หานเซินรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเกี่ยวกับที่แห่งนี้ พวกเขาพบหินที่สามารถเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าเป็นระดับราชันได้ และยังมีรูปปั้นที่ทำให้ดวงตาของทุกคนเปลี่ยนเป็นสีแดงอีก อย่างนั้นแล้ว อะไรก็ตามที่ซ่อนอยู่ในเมืองแห่งนี้ก็คงจะไม่ใช่สิ่งที่ดีอย่างแน่นอน พวกเราจะเข้าไปสำรวจข้างใน หลังจากนั้นไนท์วินก็ทำลายเศษก้อนหินต่อ เมืองดูก็อตนั้นถูกฝังอยู่ใต้ก้อนหินจำนวนมาก ทั้งสิ่งก่อสร้างและถนนภายในเมืองต่างก็ถูกฝังอยู่ใต้ก้อนหินทั้งหมด ถ้าพวกเขาต้องการจะเข้าไปสำรวจในเมือง พวกเขาก็ต้องกำจัดก้อนหินพวกนั้นไปซะก่อน โชคดีที่หินพวกนั้นไม่ได้แข็งแรง เหมือนกับอิฐของตัวเมือง และพวกมันก็เป็นเพียงแค่หินชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนัก ด้วยเหตุนั้นการกำจัดพวกมันจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไร ด้วยพลังของไนท์วินการกำจัดเศษหินออกไปนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยากนัก แต่เขาไม่กล้าใช้พลังทั้งหมด เขากลัวว่าจะเผลอไปทำลายบางสิ่งที่มีค่าที่อยู่ใต้กองหินเข้า และเผื่อในกรณีที่มีบางสิ่งที่มีชีวิตหลับไหลอยู่ภายในเมือง เขาก็ไม่ต้องการที่จะปลุกมันให้ตื่นขึ้นมา หลังจากประสบการณ์หลายวันที่ผ่านมา แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าอย่างไนท์วินก็ต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่ เขาไม่คิดจะทำอะไรที่โง่เขลา ไนท์วินใช้ดาบโซ่สสารของเขาตัดผ่านหินที่กว้างหลายสิบเมตร และหลังจากนั้นพวกเขาผ่านเข้าไป พวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในลานกว้างของเมือง ไนท์วินขุดหินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาพบบางสิ่ง
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงตอนเย็นอีก2ตอนนะครับ เจอกันอีกที3 ทุ่มครับ